สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายนะครับ วันนี้จะพามาดูแนวทางการ จัดทรงนะครับ การจัดทรงกิ่งทุเรียนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำ ไปใช้ในสวนนะครับ ก็ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ต้นนี้นะครับของผมนะครับ เริ่มแรกเดิมทีนะครับเขากิ่งเขาจะขึ้นแบบ ขึ้นสู้ยอดเหมือน แบบนี้นะครับ ขึ้นสู้ยอดทุกกิ่งนะครับ ผมก็ ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ ผมก็จะใช้การดึงนะครับ ใช้เชือกดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกกับโคนต้นนะครับ ล็อกกับโคนต้นนะครับ แบบที่เห็นใน นี่นะครับ มัดบริเวณ ตรงกลางนะครับ กลางกิ่งนะครับ คือ ส่วนตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงรวบกับโคนต้นนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้สาธิตให้ดูแล้วนะครับ วันนี้เพราะผมได้ดึงมาหมดแล้วนะครับ ก็ง่ายนะครับ แค่ ใช้เชือกนะครับ นิ่มๆนะครับ มัดกลางกิ่งแล้วก็ดึงมารวบที่โคนต้นแบบนี้นะครับ เราก็ ต้องการกิ่งลงเยอะ หรือผ่อนขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ก็1อาทิตย์ผ่านก็ค่อยๆดึงลงอีกนิดนะครับ ก็ดึงทีละนิดนะครับ จนกิ่งเขาได้ อยู่ตัวแล้วนะครับ ถึงจะตัดเชือกออกนะครับ ผมใช้วิธีแบบนี้นะครับ ผมลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ผลนะครับ อาจจะยกตัวอย่างวิธีการนำขวดน้ำมาแขวนนะครับ การนำขวดน้ำมาแขวนก็เป็นวิธี ที่ดีนะครับ แต่ผมเคยลองแล้วนะครับ เวลาลมแรงหรือฝนตกหนักนะครับ ปกติน้ำในขวดก็จะมีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ แล้วพอฝนตกลงมานะครับ ก็จะมีน้ำหนักเพิ่ม เพราะน้ำไปเกาะที่ใบนะครับ จะมีน้ำหนักเพิ่มนะครับ แล้วก็ ลมแรงด้วยนะครับ ก็จะทำให้กิ่งที่เราถ่วงด้วยขวดน้ำนะครับ เกิดการหักหรือเกิดการร้าวได้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับ ใช้วิธีการ ดึงกับเชือกดีที่สุดนะครับ ผมจะพาไปดูอีกต้นนะครับ ที่ผมดึงไว้นะครับ แต่ ก่อนจะดึงนะครับ เพื่อนๆต้องทำการแต่งกิ่งให้มีเว้นระยะห่างของกิ่งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงจะทำการ ดึงได้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ พอดึงแล้วนะครับดูสัดส่วนกิ่งของเขานะครับ ก็จะสวยงามนะครับไม่ขึ้นตั้งธงสู้ยอดนะครับกิ่งเขาจะราบ ระนาบกับพื้นสวยงามนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเชือกที่ผมผูกนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผมจะผูกไว้กับกลางกิ่งนะครับแล้วก็ ดึงลงมานะครับรวบที่โคนต้นนะครับแล้วก็มัดนะครับ มัดให้แข็งนะครับ แบบนี้ ที่ผมแนะนำให้เพื่อนทำแบบนี้นะครับ เวลาลมพัดหรือฝนตกนะครับจะไม่มีการ กิ่งจะไม่หักแล้วก็ จะไม่มีการเสียหายเลยนะครับเพราะลมเขาจะพัด จะโยกต้นก็โยกทั้งต้นนะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็วันนี้ นำเทคนิคและข้อเสนอดีๆมาฝากเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ